Stop the record คือประมาณว่าถ้าเราเสร็จแล้วเราทำเสร็จแล้ว เราต้องการที่จะ หยุดวิดีโอก็กด F10 นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็สามารถเริ่มแต่งภาพได้เองได้เลยนะครับโดยก็ไปตั้งชื่อ ก็ทำงานไปปกติเลยครับ เราก็พูดไปด้วยก็ได้นะครับ อธิบายว่าก่อนอื่นเราต้องตั้งชื่อก่อน อะไรประมาณนี้ปลาดุก ลุยสวน ประมาณนี้แล้วก็เลือกเป็น International Paper เป็น A4 แล้วก็ Resolution 300 จะไปแบบเร็วๆนะครับเสร็จแล้วก็กดโอเค วิดีโอนี้อาจารย์จะเสริมในเรื่องของเส้น grid นะครับ เส้นไกด์เนี่ย ตัวไกด์นะครับเนี่ยตัวนี้เส้นไกด์ก็คือถ้าใครยังไม่มี ruler แบบนี้นะครับ ให้กด Ctrl R นะครับ Ctrl บวก R ถ้ายังไม่มีมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้า อยากให้มีก็กดจริง ๆ มันต้องมีอ่ะเพื่อในการไกด์ เวลาเราจัดภาพจัดวางภาพมันจะได้ตรงมันจะได้ balance นะครับ จะได้สมดุลโอเคครับเรากด Ctrl R มันจะขึ้นมา แล้วเวลาเราเลื่อนเราก็สมมติว่าเราจะจัดหัวข้อเราเลื่อนคลิกค้างไว้มาจากด้านบน ทางด้านซ้ายก็คลิกค้างไว้สมมติว่าเราทำปก แผนปกอะไรปกอะไรก็แล้วแต่เผื่อ ถ้าเราเผื่ออยากจะเย็บมุมเราก็เผื่อไว้ประมาณนี้เนาะเอาไม่ใช่เย็บมุมเย็บข้างนั่นแหละเราก็เผื่อไว้ ส่วนที่พื้นที่ตรงนี้เราก็เป็นพื้นที่ทำงานของเรา เราสามารถมาจัดกึ่งกลางให้มันก็ได้สมมติว่ากึ่งกลางของพื้นที่ตรงนี้อยู่ประมาณนี้ แล้วอาจารย์ก็ จะพิมพ์ข้อความนะครับ เลือกสีมาสักหน่อย โอเค แล้วเราก็พิมพ์ข้อความ เช่น ปลาดุก ลุย สวนอะไรประมาณนี้ กดเครื่องหมายถูก แล้วก็กดตัว V ที่คีย์บอร์ด หรือมาคลิกตรงไอคอนตรงนี้นะครับ เป็นการย้าย สังเกตดูจะมีจุดตรงนี้นะครับเนี่ยคือจุดกึ่งกลางเราสามารถจัดให้มันอยู่กลางได้ เราก็สามารถเลื่อนลูกศรที่คีย์บอร์ดนะครับ มันจะมีเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ถ้าเราไม่แม่น ถ้าเราเมาส์เรา drag เมาส์แบบนี้ไม่แม่นนะครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามีใคร ชมบ้าง ใครที่มีเวลาก็มานั่งดูนะครับ ใครที่ยังไม่มีเวลา โอเคถ้าใครที่ยังไม่มีเวลาก็มาดูย้อนหลังได้นะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า เราดูแล้วเราก็ ใส่ไปนะครับแล้วก็ไปเอารูปมาเนาะเอารูปมาใส่ หรืออันนี้คืออาจารย์จะสาธิตก่อนเนาะเอารูปมาใส่ เอารูปนี้ไปใส่เนาะ รูปไปใส่ เป็น Move to เอา move to ไป ย้ายไปเลยครับ drag เมาส์ค้างไว้แล้วมาปล่อย สมมติว่าอาจารย์จะใช้ตัวนี้เป็นภาพ background แล้วก็กด shift ค้างไว้เพื่อ กด shift ค้างไว้เพื่อที่เราจะขยายรูปภาพไม่ให้มัน เสียสมดุลนะครับ เอาง่ายคือให้มันสมดุล สมดุลของภาพไม่เสียนั่นเองครับก็ขยายไป สมมติว่า อาจารย์จะเอาตัวนี้เป็น background เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกด้วยเพิ่ง สังเกตดู layer ตรงนี้นะครับว่า layer ข้อความมันอยู่ล่างตัวรูปนะครับ ให้เราดึง เห็นไหมครับว่า ข้อความมันจะมาอยู่ตรงนี้ละ อาจารย์ก็หาที่ ตำแหน่งให้มันอยู่ เสร็จแล้วภาพนี้จะเป็นภาพ background เพราะงั้นจะต้อง fade ภาพให้มันจางลงนะครับ โดยมาคลิกตรงนี้นะครับเนี่ยคลิกที่ layer ของรูปภาพแล้วก็ ส่วน layer พวกนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะ double click แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลย อย่างเช่นภาพ background ก็เป็น BG เนาะ enter แล้วก็ ถ้าเราจะทำ fade ภาพให้มันจางลงก็ opacity นะครับ ตรงนี้ นี่ครับเลื่อนช้าๆ สังเกตดูนะครับ เนี่ยสังเกตดูเริ่มบางแล้ว opacity ประมาณนี้อยากได้ประมาณนี้ ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ใส่ พวกเราก็ใส่เนื้อหาใส่ อะไรที่เราต้องการจะโชว์และต้องการที่จะสอนเนาะต้องการที่จะสื่อสารกับคนดูน่ะ เราจะเอาไปให้ใครดูเราก็วิเคราะห์ตามแอดดี้มันเลยนะว่า เช่นจะเอาไปใช้กับ งานที่เราจะทำเนี่ย สื่อการสอนสื่อที่เป็นโปสเตอร์เนี่ยเราจะเอาไป ประชาสัมพันธ์ หรือจะเอาไปสอนในห้องก็เราก็เอาเนื้อหาออกแบบให้ตรงกับ กลุ่มเป้าหมายหรือกับนักเรียนนั่นเองนะครับ สมมติว่าอาจารย์สาธิตเทคนิควิธีการแล้วกันเนาะ จะมี อย่าง background เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เราก็สามารถที่จะกดปุ่มล็อกได้เลยเนี่ยปุ่มล็อก ปุ่มล็อกไว้เวลาเห็นไหมเลื่อนก็ไม่ได้แล้ว ก็คือเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้ว เราก็สามารถแต่งภาพได้เลย คราวนี้ จะสอนเทคนิคเพิ่มเติม ก็คืออาจารย์จะใช้ตัว Pen Tool นะครับเนี่ยตัวนี้ เนี่ย Pen Tool นะครับ หรือกดตัว P ที่คีย์บอร์ดปึ้งPen Tool อาจารย์จะวาด รูป เขาเรียกว่าเป็นส่วนเอาเดี๋ยวดูเลยแล้วกันว่ามันคืออะไร ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ ก่อนอื่นก็กด new layer ก่อน เลือก Pen Tool แล้วเนาะกด new layer เสร็จแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กดตัวนี้ครั้งเดียวนะครับ เรียกว่าคลิกแล้วกัน ตัวนี้กด คลิกตัวที่2จะต้องคลิก drag นะครับ drag ก็คือกดค้างไว้นะครับอาจารย์จะทำ เป็นลักษณะเหมือน เว้าอะไรประมาณนี้ ตรงนี้นะครับอาจารย์ drag ค้างไว้นะครับ นี่จะทำส่วนโค้ง drag ค้างไว้ แล้วปล่อยนะครับ เสร็จแล้วกด alternate ที่คีย์บอร์ดปึ้ง แล้วลบตรงนี้ออก นี่เลื่อนเมาส์มาลบออกปึ้งแล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วก็มาประมาณนี้ ลองดึงโค้งดูได้แล้ว drag ค้างไว้นะครับ แล้วปล่อยเมาส์ ถ้าเป็นตรงนี้ไม่ต้องกด Alternate แล้วนะ เรากดได้เลย กดเพื่อเอาเลือกเพื่อที่จะเลือกพื้นที่ส่วนล่างตรงนี้นะครับ เน้นย้ำนะอย่าลืมนะ อย่าลืมสร้าง layer ด้วยนะ ถ้าดูวิดีโอนี้ก็ทำตามขั้นตอนได้เลย หลังจากนั้นแล้วก็มาคลิกขวาตรงพื้นที่ตรงนี้ คลิกขวา กดเป็นเราจะสร้างเราจะ make selection เราจะ make selection make selection ไปเลย แล้วกดโอเค เห็นไหมครับว่าจุดประมันจะขึ้นพื้นที่ตรงนี้แล้ว แล้วเราจะเทสีนะครับ ไปตัวป๋องสีครับ แล้วเลือกสีครับ ตรงนี้จะเอาสีนี้แหละเสร็จแล้วก็กดมาเทสีตรงนี้เลยครับ ปึ้งเข้าให้ได้แล้ว เสร็จแล้วกดตรงไหนมาที่เมนู select แล้วก็เลือก deselect หรือกด Ctrl D ก็ได้อาจารย์อยากให้เราใช้คีย์ลัดมันจะเร็วกว่าที่เราจะเลื่อนเมาส์มากดเนาะ กดตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็ได้ส่วนเบาตรงนี้ ลองปรับแต่งดูครับ ถ้าจะให้มันมีเงาด้วยทำไง เราก็ drag เมาส์ที่ layer นี้นะครับ double click เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อนเป็นอะไรดี อ๋อ เอาว้าวแล้วกันว้าว <laughs> โอเค แล้วก็ drag เมาส์นะครับ มาใส่ตรงกระดาษใหม่หรือ new layer ตรงนี้ drag เมาส์ drag layer นี้มาใส่ตรงนี้ แล้วปล่อย มันจะมี layer 2ตัวขึ้นมา ให้ทุกคนลองแก้ไขตัว layer ข้างล่างนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ โดยถ้าเราจะ make selection ก็คือให้เรากด Ctrl ค้างไว้แล้วคลิกตรงนี้ เห็นไหมครับ สังเกตดูมันจะมี selection ขึ้นมา แล้วเราคลิกปึ้งเขาให้ มันจะมี selection ขึ้นมานะครับ แล้วเราลองปิดตัวบนดูครับ แล้วลองเทสีใหม่ครับ เอาสีให้มัน เข้มขึ้นกว่าเดิมก็ได้ลองดู กดโอเค แล้วลองไปกระป๋องสีครับ โอเค เราลองเท เห็นไหมครับ สีมันจะเปลี่ยนไปแล้ว แล้วเราก็กด deselect ออก แล้วลองเปิดตัวนี้ดู แล้ว อย่าลืมนะครับ อยู่ที่ layer นี้แล้วลองกด move to move to แล้วลองกดที่คีย์บอร์ดนะครับ กดลูกศรเลื่อนขึ้น เห็นไหมครับ จะมีเงาโผล่ขึ้นมา เงาเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสีได้ จะให้เป็นเงาแบบไหนก็ได้เนี่ยสมมติว่าอาจารย์อยากได้แบบนี้ ขยายก็ได้ แล้วหมุนก็ได้เนี่ย หมุน หมุน มานี้ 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 มานี้ก็ได้ นี่ อยากได้เงาฝั่งนี้ โค้งนิดนึงก็ได้ ให้มันได้ส่วนโค้งมา อันนี้เป็นเทคนิคเฉยๆนะครับ เราก็ไปสามารถทำเพิ่มได้ กดเครื่องหมายถูกปึ้ง ได้แล้ว ตรงนี้เราก็อาจจะใส่เป็นข้อความ เปลี่ยนสีหน่อย เป็นสีดำหรือสีน้ำเงิน หรือแล้วแต่นะครับ แต่เรานะครับจะเลือกสีโอเค จัดทำโดยใคร เป็นภาษาอังกฤษเปลี่ยนภาษาไทยก่อน จัดทำโดย อ้าวทำไมไม่เห็นเพราะอะไรครับ เพราะว่า layer มันอยู่ใต้ตัวนี้เราต้องดึงขึ้นบนครับ นี่จะทำโดย อย่าลืมนะครับถ้าเราจะไม่อยากให้ตัวอักษรเสีย อยากให้มันสมดุลก็คือกด Shift ค้างไว้แล้วคลิกครั้งหนึ่งครับ สังเกตดูมันจะ ตารางนี้สามารถย่อขยายได้โดยที่ไม่เสียสมดุลนะครับ เสร็จแล้วกดปล่อยแล้วก็กดโอเคกดเครื่องหมายถูก กด Ctrl บวกด้วยซูมไปชัดๆหน่อยแล้วกด Space Bar ค้างไว้แล้วเลื่อนเมาส์ เวลาเราทำงานมันจะได้งานละเอียด จะทำโดยสมมุตินะ ย่ออีกก็ได้กด Shift คลิกครั้งหนึ่งแล้วก็ คลิก drag จะทำโดยใครกดหมายถูก ทีนี้ฉัน copy อีก ขี้เกียจพิมพ์หลายรอบ แล้วกดตัว T พิมพ์ จารย์ บุญโต นาดีสมมตินะเฉยๆกด เปลี่ยนให้มันเข้มขึ้นกันหน่อย กดโอเค กด move to แล้วก็ลอง ใส่ตรงนี้ดู หรือแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ขยายแบบนี้ก็ได้ให้มันเท่ากัน ลองดูแบบนี้ โอเค กด Ctrl ลบเครื่องหมายลบมันก็จะเป็นการย่อดูงานรวมๆซิเป็นยังไง เอาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วส่งอาจารย์แล้ว พร้อมที่จะส่งอาจารย์นะครับกดไฟล์ save as โอ้อย่าลืมครับ save project ไว้ด้วยก็คือ save เฉยๆก่อนsave หรือกด Ctrl S เห็นไหมครับตรงนี้ Ctrl S ลองกด Ctrl S ดูสิปึ๊บ เราก็ save เป็นไฟล์ PSD กด save เข้าไป จะส่งอาจารย์แล้ว กด save as หรือจะกด Shift Ctrl S ก็ได้ลองดูใช้คีย์ลัด Shift Ctrl S ได้เหมือนกันแล้วเลือก format เป็น JPEG ได้แล้ว แล้วก็ save ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ quality มันเนี่ยพยายามดึงให้มาอยู่ที่เลข 12นะบางคนอยู่ที่เลข 9 อะไรเงี้ย ดึงมาให้สุดเลยครับ แล้วกดโอเคแค่นี้ ก็มีรูปส่งอาจารย์แล้วเดี๋ยวไปดู แค่นี้ครับ ในส่วนของวิดีโอเราก็อย่าลืมนะครับ กด F10 กด F10